ในเมื่อโควิด สิบเก้า ยังอยู่กับเรายังไม่ไปนะคะ มนุษย์เราเองก็ต้องปรับตัวอยู่ร่วมกับโลกนี้ให้ได้ค่ะอย่างไรก็ตามในมุมหนึ่งเราสามารถนำเรื่องสถานการณ์โควิด
ครับ
สิบเก้า มาเป็นกรณีศึกษานะคะ หากว่าเกิดโรคระบาดหรือว่าภัยพิบัติอื่นๆขึ้นในอนาคตค่ะ
ครับเป็นการสนทนากันนะครับระหว่างผอ.สถาบันวิจัยระบบสาธารณสุขนะครับโดยดร.กำพลมหานุกูลนะครับที่จะมีการวางระบบและถ่ายทอดเงื่อนไขต่างๆเพื่อที่จะให้โรคนี้อยู่กับพี่น้องประชาชนได้ไปติดตามครับ
จากวิกฤตการณ์โควิด สิบเก้า ที่ผ่านมาหน่วยงานด่านหน้าที่มีบทบาทสำคัญเป็นอย่างยิ่งคงหนีไม่พ้นองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นและอาสาสมัครสาธารณสุขประจำหมู่บ้านหรืออสมซึ่งจากการศึกษาและถอดบทเรียนของสถาบันวิจัยระบบสาธารณสุขหรือสวรสพบว่าการจัดการกับปัญหาภายใต้วิกฤตการณ์ที่เกิดขึ้นองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นและอาสาสมัครสาธารณสุขประจำหมู่บ้านเปรียบเสมือนกุญแจสำคัญในการขับเคลื่อนนโยบายลงสู่ภาคประชาชนดังนั้นการปรับเปลี่ยนกลยุทธ์และเพิ่มบทบาทให้แก่องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นในการป้องกันและรับมือกับสถานการณ์โรคระบาดรวมถึงวิกฤตการณ์อื่นที่อาจเกิดขึ้นอีกในอนาคตจึงเป็นสิ่งที่สวรสวางแนวทางการศึกษาไว้
สิ่งที่เราเห็นชัดเจนก็คือว่า บทบาทขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นเนี่ยจะต้องสำคัญขึ้นเรื่อยๆนะครับเพราะฉะนั้นแนวทางที่สวรสมองไว้นะครับ ในขณะที่มีวิกฤตเนี่ยเราก็เป็นจะเรียกว่าเป็นหน่วยงานศึกษาแล้วก็ให้ข้อมูลนะครับเพื่อจะส่งต่อให้ผู้กำหนดนโยบายแล้วก็ผู้ปฏิบัติได้ได้เอาไปทำงานซึ่งประเทศไทยก็ต้องยอมรับนะครับว่าประสบความสำเร็จพอสมควรถึงแม้จะโจมตีกันอย่างไรก็ตามเนี่ยนะครับ ถ้าดูยอดเสียชีวิตยอดการติดเชื้อเนี่ยเทียบเป็นเปอร์เซ็นต์แล้วก็ยังไม่ได้สูงจนน่าตกใจ แต่สิ่งที่ที่น่าวิตกก็คือว่า อนาคตข้างหน้าที่เราจะต้องอยู่กับมัน ในภาพของกระทรวงสาธารณสุขเนี่ยก็ต้องมีการปรับเปลี่ยนนะครับเช่น การนัดคิวคนไข้จะไปรอกันครึ่งวันที่โรงพยาบาลเนี่ยคงคงจะต้องมีวิธีการนัดคิวสลับเวลานะครับองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นจะต้องมีบทบาทมากขึ้นนะครับตั้งแต่เรื่องการป้องกันที่อาจจะต้องซึ่งตอนนี้ก็ออกมาแล้วก็คือการเริ่มรับผิดชอบเรื่องการฉีดวัคซีนให้ประชาชนในความรับผิดชอบของตัวเอง การเตรียมสถานพยาบาล ผมไม่อยากใช้คำว่าสถานกักกันแต่คือที่ที่ที่จะแยกกลุ่มผู้ป่วยซึ่งมันจะไม่ใช้เฉพาะอันนี้หรอกครับฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า น้ำท่วมเพลิงไหม้ก็อาจจะต้องมี shelter ที่ที่จะต้องรับคนกลุ่มนี้ซึ่งซึ่ง shelter เนี่ยถ้าดูไปก็จะใช้ได้ทั้งปีครับปกติก็ใช้ประชุมมีไฟไหม้ก็เอาคนมาอยู่มีน้ำท่วมก็อพยพคนมาอยู่มีโรคระบาดก็เป็น alternative quarantine ไปนะครับก็จะเห็นว่าอันนี้เป็นเรื่องที่เราจะเสนอให้องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นจะต้องกำหนดสถานที่นะครับคงจะเห็นว่าทุกครั้งที่ ระยะแรกๆเนี่ยจะมีเสียงต่อต้าน จะมีบอกว่ามาตั้งตรงนี้ไม่ได้จะวางตรงนั้นไม่ได้เราก็ต้องทำความเข้าใจแล้วก็สร้างที่ที่ถาวรจะได้ไม่ต้องร่อนหากันนะครับสวรสถ้าจะมีหน้าที่โดยตรงก็คือการ ให้ความรู้นะครับที่เรามักจะเรียกว่าการให้ health education ให้ health behavior ที่เปลี่ยนไป คนเราจะต้องป้องกันตัวมากขึ้นนะครับความจริงหลักการป้องกันตัวทุกโรคก็จะคล้ายๆกัน เพราะโรคที่ติดต่อจากคนสู่คนมันก็คือเกิดจากการสัมผัสการทานอาหารร่วมกันการที่สูดเอาสารคัดหลั่งของคนอื่นเข้าไปเพราะฉะนั้นถ้าทุกคน มีมาตรฐานในการป้องกันตัว ในระดับหนึ่งก็จะลดเรื่องเหล่านี้ได้นะครับอันที่สองก็คือเรื่องของการจัดการชุมชนอันนี้ที่ท่านพูดเนี่ยสำคัญมากนะครับก็คือว่านอกจากจะมี เชลสถานที่รองรับแล้วเนี่ยจะต้องมีระบบ การ ใช้สถานที่สาธารณะร่วมกันอย่างเป็นระบบนะครับเช่นเช่นจะมีสถานที่ออกกำลังกายทุกคนก็จะต้องมีเอาง่ายๆเลยผ้าเช็ดหน้าส่วนบุคคลนะครับการล้างมือก่อนเข้า การที่รู้ตัวเองว่าตัวเองป่วยแล้วก็ไม่ไปใช้บริการสาธารณะเรื่องเหล่านี้เนี่ยมันเป็นทั้ง การปฏิบัติส่วนบุคคลแล้วก็เป็นทั้งการปฏิบัติในการจัดระบบสวรสตั้งเป้าไว้ว่ากำลัง ประสานงานกับทาง สถาบันวิจัยนะครับว่าเราจะทำงานร่วมกันในการวางแนว รวมทั้งถอดบทเรียนบทเรียนครั้งนี้ทำให้เรารู้ว่า ท้องถิ่นเข้มแข็งการกระจายให้อำนาจจังหวัดเนี่ยก็ทำให้เกิดประโยชน์แต่ก็ยังมีจุดบกพร่องเล็กๆน้อยๆเช่น ผู้ว่าแต่ละจังหวัดอาจจะมีมาตรการที่ไม่เท่ากันหรือประชากรที่อยู่ชายขอบเนี่ยนะครับสิ่งเหล่านี้จะเป็นบทเรียนที่เราถอดออกมานะครับรวมทั้งเป็นปูมเป็น recommendation นะครับผมเรียนว่าจริงๆผมตั้งเป้าไว้ว่า นักเรียนทางการแพทย์ทางการสาธารณสุขเนี่ยต้องเอาเรื่องนี้เข้าไปอยู่ในหลักสูตรนะครับต้องไปเข้าไปศึกษาเลยรวมทั้งก็จะ สนับสนุนให้ทางองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นเนี่ยถือเรื่องนี้เป็นบทเรียนครับ
นอกจากการปรับตัวอยู่ร่วมกับโควิด สิบเก้า ที่ยังไม่หมดไปนะคะสิ่งสำคัญก็คือธารน้ำใจที่ยังคงหลั่งไหลเข้ามา